เรียนเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหานะคะ การแก้โจทย์ปัญหาในหนังสือนะคะ หน้าที่ 149 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน ข้อที่ 1 กระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าระบายสีไปแล้ว1/6ของพื้นที่ทั้งหมด จงหา2/5ของพื้นที่ส่วนที่ยังไม่ได้ระบายสี แล้วเขียนคำตอบให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ จะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือ2/5ของพื้นที่ส่วนที่ยังไม่ได้ระบายสีมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือกระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ระบายสีไปแล้วก็คือ1/6ของพื้นที่ทั้งหมดนะคะ เราก็จะใช้วิธีการโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลเข้ามาช่วยในการหาคำตอบข้อนี้นะคะ เราก็จะวาดภาพนะคะ นักเรียนสังเกตดูว่าแสดงว่ากระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้แบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่ากันคะ แบ่งออกเป็น 6 ส่วนเท่ากันนะคะ 6 ส่วนเท่ากันนะคะ ของพื้นที่ทั้งหมดเราก็วาดแผนภาพบาร์โมเดลออกมานะคะ แบ่งออกเป็น 6 ส่วนเท่ากันนะคะ แบ่งออกเป็น 6 ส่วนเท่ากันนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าระบายสีไปแล้ว 1 ส่วนนะคะ1/6 อันนี้คือระบายสีไปแล้ว1/6 แสดงว่าส่วนที่เหลือตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้ระบายสี ไม่ได้ระบายสี ไม่ได้ระบายสีก็คือมีค่าเท่ากับ5/6นะคะ5/6นี่เสร็จโจทย์ก็ถามว่าอะไร จงหา2/5ของพื้นที่ส่วนที่ยังไม่ได้ระบายสี เพราะฉะนั้นเราก็จะหานะคะ นักเรียนสามารถเขียนได้เลยนะคะ นักเรียนก็เขียนเลยว่า2/5นะคะ2/5ของพื้นที่ส่วนนะคะ ส่วนที่ยังไม่ได้ระบายสีนะคะ ระบายสีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาคำตอบได้เลยก็คือ2/5นะคะ คำว่าของในที่นี้นะคะ ของในที่นี้ก็คือเครื่องหมายอะไรคะ คูณ เพราะฉะนั้นก็คูณด้วยส่วนที่ยังไม่ได้ระบายสีก็คือมีค่าเท่ากับ5/6ก็คูณด้วย5/6นะคะ นักเรียนก็ดูซิว่ามันสามารถตัดทอนกันได้ไหม ถ้าตัดทอนกันได้นักเรียนตัดเลยก็คือ5 1 5 5 1 5 2 1 2 2 3 6 เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ1/3ของพื้นที่ทั้งหมดนั่นเอง นักเรียนก็สรุปได้เลยว่า ดังนั้นนะคะ ดังนั้น 2 ส่วน 5 ของ พื้นที่ ส่วน ที่ ยังไม่ ระบายสี เท่ากับนะคะเท่ากับ 1 ส่วน 3 ของ พื้นที่ ทั้งหมด นะคะอันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะนักเรียนสามารถทำนะคะการวิธีการแสดงวิธีทำนักเรียนสามารถทำได้หลายแบบอาจจะเขียนบรรยายก็ได้แบบที่2ที่เราได้เรียนที่ผ่านมานะคะหรือจะใช้ หาคำตอบโดยการใช้แผนภาพบาร์โมเดลมาช่วยในการหาคำตอบก็ได้นะคะอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2ค่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบที่2นะคะแบบที่2เป็นการแสดงวิธีทำโดยไม่ได้ใช้แผนภาพบาร์โมเดลนะคะมาช่วยในการอธิบายอันนี้เป็นการเขียนการอธิบายนะคะเราก็จะกำหนดนะคะกำหนดให้ กระดาษนะคะ กระดาษรูปสี่เหลี่ยม มีพื้นที่ ทั้งหมด นะคะทั้งหมดเท่ากับ 1นะคะ แล้วก็ระบายสีไปนะคะระบายสีไป1/6ของ พื้นที่ ทั้งหมด นะคะเพราะฉะนั้น เหลือพื้นที่นะคะเหลือพื้นที่ ส่วน ที่ ยัง ไม่ได้ ระบายสี ก็คือมาจากเอาพื้นที่ทั้งหมดคือ1ลบด้วย1/6นะคะก็จะได้เท่ากับ5/6นะคะ5/6ของพื้นที่ทั้งหมด นะคะของพื้นที่ทั้งหมด ทีนี้เสร็จเราก็ดูว่าเขาบอกโจทย์จะทราบว่า2ส่วน5ของพื้นที่ที่ยังไม่ได้ระบายสีเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนได้ว่า2ส่วน5ของ พื้นที่ ส่วน ที่ ยัง ไม่ได้ ระบายสี นะคะระบายสีก็คือมีค่าเท่ากับ2ส่วน5คูณด้วยพื้นที่ส่วนที่ไม่ได้แรงเงาก็คือ5ส่วน6นะคะนักเรียนก็ดูว่ามันสามารถตัดทอนกันได้ไหมนะคะ5กับ5สามารถตัดทอนกันได้ก็คือ5 1 5 5 1 5 2 1 2 2 3 6ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน3นะคะ ดังนั้นนะคะ2ส่วน5นะคะดังนั้น2ส่วน5ของ พื้นที่ ส่วน ที่ ไม่ได้ ระบายสีเท่ากับ1ส่วน3ของ พื้นที่ ทั้งหมด นะคะอันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะการเขียนแสดงวิธีทำโดยที่เราไม่ได้ใช้แผนภาพบาร์โมเดลเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เลือกนะคะสามารถเลือกวิธีการแสดงวิธีทำโดยใช้หาคำตอบโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลหรือการเขียนอธิบายก็ได้นะคะตามที่นักเรียนถนัดหรือนักเรียน สามารถหาคำตอบได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่2นะคะโหลกอมีน้ำแอปเปิลอยู่5เศษ1ส่วน10ลิตรโหลขอมีน้ำแอปเปิลอยู่6เศษ3ส่วน4ลิตรนำน้ำแอปเปิลจากโหลกอและโหลขอเทใส่โหลคอทั้งหมดแล้วนำน้ำแอปเปิลจากโหลคอไปเทใส่ในแก้วที่มีความจุใบละ3ส่วน10ลิตรจะเทน้ำแอปเปิลได้ทั้งหมดกี่ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์โจทย์ก็คือโจทย์ต้องการทราบนะคะโจทย์กำหนดเขาอยากรู้ว่าจะเทน้ำแอปเปิลใส่แก้วทั้งหมดกี่ใบแต่ก่อนที่จะเทเราก็มาดูว่าเขา เอาน้ำแอปเปิลจากโหลกอนะคะซึ่งมีปริมาณเท่ากับ5เศษ1ส่วน10ลิตรกับน้ำแอปเปิลที่อยู่ในโหลขอที่มีปริมาณ6เศษ3ส่วน4ลิตรนะคะไปเทใส่ในโหลคอเพราะนั้นตอนนี้เรายังไม่ทราบเลยว่าน้ำแอปเปิลที่อยู่ในโหลคอมีปริมาณเท่าไหร่เราก็จะหาน้ำแอปเปิลในโหลคอนะคะ ก็เป็นน้ำ แอปเปิล ในโหลคอ นะคะ เท่ากับมาจากไหนก็คือมาจาก5เศษ1ส่วน10นะคะ บวกด้วย6เศษ3ส่วนด้วย4นะคะ การบวกจำนวนคละนะคะ เราก็ต้องแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะ เศษเกินก็จะได้เป็น 51 ส่วนด้วย10 บวกด้วย27นะคะ 27 ส่วนด้วย4นะคะ ส่วนไม่เท่ากันเราก็ทำส่วนให้เท่ากันโดยการ ทำ4ให้เท่ากับ10 หรือ 10 ให้เท่ากับ4 หรือเราจะใช้วิธีการหาตัวคูณร่วมก็ได้นะคะ เราก็ต้องสูตรคูณแม่10นะคะ เช่น10นะคะ10 1 10 12 20 13 30 14 40นะ15 50นะแล้วก็ท่องแม่4นะคะ4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 นักเรียนดูว่านักเรียนเจอตัวคูณร่วมตัวแรกยังคะ เจอแล้วนะคะ ตัวคูณร่วมตัวแรกของมันก็คือ อะไรคะ ก็คือ 20 นะคะ ตัวคูณร่วมตัวแรกของมันก็คือ 20 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำส่วน 10 กับ 4 เนี่ยให้มีส่วนเป็น 20 นะคะ ก็จะได้เป็น 51 ส่วนด้วย 10 นะคะ คูณด้วย 2 คูณด้วย 2 นะคะ บวกด้วย 27 ส่วนด้วย 4 นะคะ คูณด้วย 5 คูณด้วย 5 นะคะ ก็จะได้เป็นนะคะ 102 ส่วน 20 102 ส่วนด้วย 20 บวกกับ 135 ส่วนด้วย 20 นะคะ บวกกันแล้วก็จะได้เป็น 237 นะคะ 237 ส่วนด้วย 20 นะคะ แสดงว่าปริมาณของน้ำแอปเปิลที่อยู่ในโหลคอนะคะ ดังนั้นนะคะ โหลคอมีน้ำแอปเปิล เท่ากับนะคะ 237 ส่วนด้วย 20 ลิตร นะคะ เมื่อเราหาน้ำแอปเปิลที่อยู่ในโหลคอเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเอาน้ำแอปเปิลที่อยู่ในโหลคอเนี่ยไปแบ่งใส่แก้วที่มีความจุใบละ3ส่วน10 ลิตรนะคะ ใส่แก้วที่มีความจุเท่ากับ3ใบละ3ส่วน10 ลิตร แสดงว่าต้องแบ่งออกเท่าๆกันนะคะ แบ่งออกเท่าๆกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาน้ำแอปเปิลที่อยู่ในโหลคอก็คือ 237 ส่วนด้วย 20 หารด้วยอะไรคะ หารด้วย 3 ส่วนด้วย 10 นะคะ ก็จะได้เป็นนะคะ 237 ส่วนด้วย 20 เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนจาก3ส่วน10 ก็จะกลายเป็น 10 ส่วนด้วย 3 นะคะ นักเรียนก็ดูว่ามันสามารถตัดทอนกันได้ไหมนะคะ ถ้ามันตัดทอนกันได้นักเรียนก็ตัดทอนนะคะ อย่างเช่น 3 กับ 237 สามารถตัดทอนกันได้ใช้แม่ 3 3 1 3 3 7 21 3 9 27 นะคะ แล้วก็อะไรคะ 10 1 10 12 20 เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเท่ากับ 79 ส่วนด้วย 2 นะคะ หรือทำเป็นจำนวนคะนะคะ ก็จะได้เป็นอะไรคะ ก็จะได้เป็น 39 เศษ1ส่วน2นะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็สรุปได้เลยนะคะ ดังนั้น จะเทน้ำแอปเปิลนะคะ จะเทน้ำแอปเปิลได้นะคะ 39 ใบนั่นเองนะคะ เราจะไม่ตอบเป็น 39 เศษ1ส่วน2นะคะ เราจะตอบเป็นจำนวนเต็มก็คือ 39 ใบนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการหาคำตอบวิธีการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็คือข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นักเรียนลองฝึกทำนะคะ เดี๋ยวเราวันเจอกัน เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ